สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดกระดังงาบุปผารามนะครับ จะพาท่านผู้ชมเข้าไปกราบหลวงพ่อปากแดงนะครับ เส้นทางที่มา จากศาลหลักเมืองสิงห์บุรีประมาณ 7 กิโลนะครับ ถ้าหันหน้าออกถนน อยู่ด้านซ้ายนะครับ ด้านขวามือคือเส้นทางไปชัยนาท วัดกระดังงาอยู่ ใกล้เขตติดต่อระหว่างอำเภอเมืองกับอำเภออินบุรีครับ ถนนเส้นนี้อยู่ด้านหลังวัดนะครับ ด้านหน้าวัดอยู่ติดแม่น้ำ ด้วยการคมนาคมสมัยนี้ใช้ถนนเป็นหลัก หลังวัดเลยกลายเป็นทางเข้าออกทางหลักครับ แม่น้ำเลิกใช้ไปแล้วตั้งแต่มีเขื่อน จะสังเกตเห็นมีต้นยางนา อยู่รอบวัดเลยนะครับ อันนี้ทางใหม่สร้างเมื่อตอนน้ำท่วม เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะครับ ขับรถตรงเข้าไปเลยครับ หลวงพ่อปากแดงอยู่ด้านซ้าย เลี้ยวเข้ามาแล้วก็จอดรถเดินเข้าไปได้เลยนะครับ นี่คือวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อปากแดงนะครับ มีทางเข้าออกทางเดียวนะครับ มีประตูเดียว โชคดีเจอพระอาจารย์ชาติชายเจ้าอาวาสวัดกระดังงาท่านอยู่ในวิหารพอดีครับ
นิมนต์บรรยายเรื่องกับหลวงพ่อปากแดงให้ทราบหน่อยครับ
อันนี้คือวัดกระดังงาบุปผาราม อยู่ตำบลบางกระบืออำเภอเมืองจังหวัดสิงห์บุรี อันนี้คือวิหารมหาอุด ที่มีทางเข้าจะไม่มีทางออกโบราณเขาบอกว่ามีไว้ปลุกเสกของเมื่อคราวออกรบ เป็นลักษณะของสมัยอยุธยายุคต้น ด้านในก็จะประดิษฐานองค์หลวงพ่อปากแดง ในสมัยสุโขทัยยุคต้น
ครับ
จากการสำรวจของสำนักโบราณคดีก็คือกลุ่มจิตรกรรมประติมากรรมสำนักโบราณคดีที่ผ่านมา ว่าเป็น หลวงพ่อปากแดง ในสมัยสุโขทัยยุคต้น
แดงมาตั้งแต่แรกเลยเหรอครับ
พูดง่ายเป็นพระแบบพม่าหรือว่าแบบมอญ
ศิลปะพม่ามอญ
เป็นศิลปะมอญนะ
มีเสาหงส์นี่แสดงว่าเป็นวัดมอญ
เป็นวัดมอญ
ครับ
มีพระเนตรที่มองไกล นะ
อืม ไม่ได้มองต่ำลงงี้มองไปข้างหน้า
แล้ว มีพระเนตรที่มองไกลเป็นนัยยะว่าให้
มองไกล
ชาวท่านทั้งหลายนี่ให้มอง อนาคต ไม่ให้มองปัจจุบัน ตั้งแต่พระเนตรพระเกศพระกันยันพระศอคือ มีพระกันที่แผ่ เป็นนัยยะบอกว่าให้คนเราเนี่ย ฟังหูไว้หู เป็นลักษณะคือพระกันก็คือหูที่แผ่หรือที่กลาง ฟังหูไว้หู สิ่งที่ดีๆก็เก็บไว้ เก็บไว้ที่หูขวา พระกันขวา พระกันขวาก็จะยาวกว่าซ้าย ประมาณ4 เซนติเมตรจากการสำรวจของสำนักโบราณคดีที่ผ่านมา
อ๋อ ครับสังเกตดีๆนะครับพระกันขวา
พระกันขวาจะยาวกว่าซ้าย4 เซนติเมตรเป็นนัยยะว่า
จะยาว ยาวกว่าพระกันซ้าย4 เซน
สิ่งที่ดีๆก็เก็บไว้ให้เก็บไว้ที่พระกันขวา
อืมครับผม
แต่ฟังได้ทุกเรื่อง
สิ่งดีให้เก็บไว้พระกันขวา
แต่ให้ฟังหู ฟังหูไว้หู
อ๋อครับฟังหูไว้หู
เป็นพุทธศิลป์ที่สวยงาม อีกองค์หนึ่งในเขตของภาคกลางเลยนะจากสำนักโบราณคดีที่สำรวจนะ
ครับ
มีพระโขนงที่โก่ง นะก็คือคิ้วมีพระนาสิกที่เล็ก นะ มีพระโอษฐ์ที่สีแดงเขาบอกว่าการเจรจาพาทีให้เป็นสง่าราศี การพูดจาให้มีคนรักใคร่ มีความนิยม มีพระศอที่อวบ ก็คือพระศอปล้อง
อืม
นี่คือลักษณะโดดเด่นของ หลวงพ่อปากแดงของวัดกระดังงาบุปผาราม ที่อยู่คู่วัดมานานแสนนาน ก็คือ จึงถูกระบุว่า เป็นสมัยของสุโขทัยยุคต้น ก็คือล้านนานั่นเองนะฮะ ที่กรมศิลปากร ก็ได้ประมาณการไว้ได้วิเคราะห์เอาไว้ในช่วงปี 2558 ที่ผ่านมา
อืม
ตัวนี้ก็จะขึ้นกับกรมศิลปากร
ครับ
เป็นลักษณะที่โดดเด่น เป็นพระรูปทั้งหมด 22 องค์ ก็คือมีทั้งอยุธยาและก็สุโขทัย
ที่รวมทั้งหมดนี้เลยอืม
ที่รวมทั้งหมด ด้านบนที่
22 องค์
องค์พุทธรูปองค์เล็กๆนั้นเป็นอยุธยา
อ๋อพระพุทธรูปโบราณทั้งหมด
เป็นพระพุทธรูปโบราณทั้งหมด
อยุธยาด้วยสุโขทัยด้วย
อยุธยาและก็สุโขทัย
อืม
คือมีพระสองสมัยอยู่ในสถานที่เดียวกัน
โอ้โห น่าทึ่งมาก
อันนี้ก็จึงเป็นหลักฐานของกรมศิลปากร
ครับ
ที่เรียกหลวงพ่อปากแดงกรมศิลปากรเป็นผู้ที่ระบุและก็ชี้ชัดลงไป
ครับ
นี่คือเป็นลักษณะที่โดดเด่นของจังหวัดสิงห์บุรี นะเป็นวิหารมหาอุด มีทางเข้าทางเดียวมีประตูออกทางเดียว โบราณจึงขนานนามว่าประตูบุรพา
ประตูบุรพา
นะ ฮะ
ครับ
ก็คือประตูไปทางเข้าออกบุรพานั้นแปลว่าทิศเบื้องหน้า
นี่นะครับท่านผู้ชมครับประตูบุรพา เข้าออกทางเดียวนะครับวิหารมหาอุด
รอบๆองค์วิหารก็จะเป็นลักษณะทรงสำเภา เป็นวิหารที่เก่าแก่โบราณเขาบอกว่ามีไว้ปลุกเสกของเมื่อคราวออกรบ มหาในโบราณเขาบอกว่าแปลว่าใหญ่ คำว่าอุดก็จะสะกดไปด้วยออ่างสระอุตอเต่ามอม้ากะลัน แปลว่าผลอันสูงขึ้นหรือว่าผลอันยอดเยี่ยม นี่คือลักษณะโดดเด่นของ วิหารมหาอุด ที่มีประตูทางเข้าทางเดียวประตูบุรพา คนจึงนิยมมากราบไหว้ องค์หลวงพ่อปากแดงที่ประดิษฐานอยู่ในวิหารมหาอุด ในด้านของความเข้มขลัง
ครับ
และก็ความที่บังเกิดผลอันสูงขึ้น อธิษฐานเช่นไรก็ จะได้เช่นนั้น นี่คือวิหารมหาอุดของวัดกระดังงาบุปผารามนะเป็นดินแดนแห่งการพักทัพของสมเด็จนเรศวรมหาราช ตรงด้านหลังวิหารแห่งนี้ก็จะมีเจดีย์ยุทธหัตถี นะเป็นเจดีย์ที่ทรงระฆังคว่ำนะ ที่สำนักโบราณคดี ได้วิเคราะห์ เอาไว้ ว่าเป็นเจดีย์ยุทธหัตถีคือเจดีย์แห่งการสู้รบนะแต่ไม่ได้มาสู้รบนะสถานที่แห่งนี้แต่ว่าเหมือนว่าเป็นการพักทัพ ยับยั้งทัพอยู่ณสถานที่แห่งนี้ นะเพราะว่าวัดกระดังงานั้นติดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีต้นไม้นานาพันธุ์หลากหลายชนิด
ครับ
ทุกวันนี้จึงปรากฏต้นยางนา อยู่เป็นจำนวนหลายสิบต้น
เอกลักษณ์ของวัดนี้เลย
เป็นเอกลักษณ์ของวัดนี้ประมาณ 50 กว่าต้นนะ
ต้นยางยักษ์ ประมาณ50กว่าต้นนะครับ
50กว่าต้น
ประตูนี้หันไปทางทิศตะวันออกใช่ไหม
ทิศตะวันออกคือทิศเบื้องหน้า
แม่น้ำเจ้าพระยาพอดี
แม่น้ำเจ้าพระยาพอดี คือทิศเบื้องหน้า
ครับ มาวัดกระดังงาสังเกตดูได้นะครับริมถนนและริมแม่น้ำจะเห็นต้นยางนายักษ์ เยอะมากครับ50กว่าต้นใช่ไหมอาจารย์
50กว่าต้น
50 กว่าต้นใหญ่มากครับ เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ
นี่คือรอบ วิหาร หลวงพ่อปากแดงนะครับ ออกมาดูมุมกว้างนะครับ จะเห็นบริเวณรอบๆตั้งแต่วิหารหลวงพ่อปากแดง เจดีย์อยู่หลังวิหารนะครับเจดีย์โบราณทรงระฆังคว่ำ แล้วก็โบสถ์หลังเก่าที่บูรณะแล้ว ข้างโบสถ์จะเป็นตำหนักสมเด็จพระนเรศวรนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับ จะมีป้ายบอกประวัติวัดย่อๆไว้นะครับ พาเดินไปที่ตำหนักสมเด็จพระนเรศวรนะครับ บูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ ข้างในจะประดิษฐาน พระบรมรูป สมเด็จพระนเรศวรอยู่ด้านในนะครับทรงประทับนั่ง จะพามาดูต้นยางต่อนะครับยางยักษ์ บริเวณรอบวัด มีตั้งแต่หน้าวัด ยันหลังวัดเลยนะครับ50 กว่าต้น จะเห็นโบสถ์สูงนะครับเป็นโบสถ์2 ชั้น เพราะที่นี่น้ำท่วมบ่อย ต้องยกพื้นสูงหนีน้ำครับ เดี๋ยวผมจะไปยืนเทียบดูให้เห็นความใหญ่ของต้นยางนะครับทริปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ผู้สนับสนุนการถ่ายทำ ร้านคุณกุ้งปลาแดดเดียวสิงห์บุรี ผลิตจำหน่ายทั้งปลีกและส่ง ปลาช่อนแดดเดียว ปลาสลิดแดดเดียว สนใจติดต่อทางข้อความ ใน Facebook คุณกุ้งปลาแดดเดียวสิงห์บุรี Line ID 0819093356 ขอบคุณครับ